รู้แล้ว
อ่ะทำไงต่อฮะ
ทำตามสัญญา
ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้กินอีกเหรอฮะ
เนียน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 
<laughs> โอเค impossible เลย
เนียนเนียนเนียน
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
คุณเมธ
โต๊ะกู
<laughs> กินก่อน
เนียนเนียนเนียน
โอ้โอ้อร่อยมากเลยครับคุณเมย์
งั้นผมกินว่า
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโดนัทมันซดได้ด้วยเหรอ ดูดครีม โอเค
สวัสดีค่ะนายท่าน
นี่เมียนมาแล้วครับ
เนียนเนียนเนียน
สวัสดีค่ะนายท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีนายท่าน
สงสารผมหน่อยเสียงจะไม่มีแล้วเนี่ย
ท่าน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 
เพลงนะ
เพลงนี้เลยกัน เนียน
เดี๋ยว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 
เนียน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 เท่
ไม่ใช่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 
งึงงักงักมันเป็นงึงงักงัก งึงงักงัก
เมื่อกี้มีโจรขโมยโดนัทเอา
โจรขโมยโดนัท
นายท่านจะรับอะไรดีคะ
ชุดอะไรไม่รู้ตัวเขียวๆอ่ะ
โดนัทค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ
ผม
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับห้ามขโมยของนะครับ
นั่น
ดูแลความปลอดภัย
ผมพูดเล่น
ไม่ใช่โต๊ะนี้ไม่ใช่โต๊ะนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โต๊ะเขียวโต๊ะเขียวนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย
มีโจรขโมยของ
เฮ้ยโจรขโมยของ เด็บมีด
มีอะไรจะสนใจใช้บริการเมดไหมคะ1,500ต่อคืน
โอ้โหเวท1,500ต่อคืน
อันนั้นบริการเมด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บริการเมดแหละ
เฮ้ยเมด
อะไรเนี่ย เอา
คุณกอฟฟี่คุณกอฟฟี่
นั่นดิ
เนี่ยสั่งมาเยอะเลย
ใช่ผมต้องการพลังงานครับเพราะผมจะซื้อเมด1,500ไปครับ <laughs> อะไรเนี่ย เออ เอาใครเอาไปไหนเนี่ย
เอาหายหมดเลย
เอาหาย เอาโดนสเตล
เนียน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 
เนียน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 
เนียน
เนียน
เนียนเนียน
คุณยศฟังก่อน เอา
เฮ้ยนายท่าน
ไหนท่านคานไปนู่นแล้ว
ตบลูกค้าไปอะไรไหมคะเนี่ย
วันนี้วุ่นวายยังไง
ใช่ โคตรวุ่นวายเลย
นั่นดิ
ผมดีดอะไรวะเนี่ย
ตั้งแต่
แต่ละคนเปลี่ยนอาชีพเร็วมากเลย
ตั้งแต่คุณยศ
แต่คนเปลี่ยนอาชีพเป็นนักดนตรีแล้วนะเป็นนักดนตรีแล้วนะไง เฮ้ยร้องอะไร
เดี๋ยว
โหลครับ
อะไรวะเนี่ย
ผมแล้วจังเลยคุณนักร้อง
โอ้โห
ค่ะท่านมีอะไรให้รับใช้ไหมคะ
โอ้โหนายท่าน
ขนาดนี้จะโทรต้อนรับอย่างนี้
เดี๋ยว
เป็นกันเองมากเลย
รู้ไหมเนี่ยว่ายืนบนหัวผู้ใหญ่เนี่ยมันบาปมากเลยนะเนี่ยลงมา
ใช่เราต้องให้เกียรติผู้สูงอายุ ครับผม
ใช่ใช่ผู้สูงอายุ
ครับครับครับคุณยาย
ส่งหอยยาย
คุณยายผมบอกนะครับ
ครับผมบอกแล้วครับผม
เมคาเฟ่หรือบ้านพักคนชราวะเนี่ย
เฮ้ยบะหมี่
น่ากินมากเลยอ่ะขอกินได้ไหม
เอาขโมยไปนู่น
คุณเมย์
เมดขโมย
คุณเมย์ผมเป็นน้องคุณนะคุณเมย์
อ๋อสดชื่นมากเลยครับ
เมดขโมยของ
เมดคุณเมดขโมยของ
คุณนะผมไม่ได้ขโมย
เมดคุณเมดขโมยไปแล้วยังไงเมดคนนี้
สวัสดีค่ะนายท่าน
นานิโนขโมยของ
เอาเฮ้ยไม่ได้ขโมยนะเว้ยมั่วตัวถั่วลิสงเลย
มัวตัวถั่วลิสง
คนนี้บอกว่าคุณขโมยอ่ะ
ใช่
ใหม่ก็ได้ แค่ของแค่นี้เอาแดกไปซะ
ไอ้คุณเมย์เอาไปคุณเมย์
กินกินสิเนี่ยกินกิน
เอาคุณเมย์
กิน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 
เออเฮ้ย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 เดี๋ยว
กอฟฟี่
เอาใครฮะ
เราว่าเราพอแค่นี้เถอะวันนี้
ใช่ผมว่าผมควรพอนะ
ไปลงข้างนอกไปลงข้างนอก
โอเคฮะ
ลงข้างนอก
お前はもう死んでいる。